นี่จะแกงไก่ไทยค่ะ แกงไทยไก่ไทยใส่ฟักลูกเบ้อเร่อเลย เอามาจากสุรินทร์ เนี่ยค่ะ ฟักลูกเบ้อเร่อเลยจะแกง แก่แล้วด้วย แกงอ่อม อันนี้ตำ ตำข่าแล้วก็ตะไคร้แล้วก็กระเทียม แล้วก็จะใส่พริกแห้งตำโขลก คั่ว คั่วให้ไก่มันเปื่อยจักหน่อยเนาะค่ะ มันเป็นไก่ไทย มันสิเหนียวนิดนึง แต่มันก็แซ่บมันหอมไก่ไทย ไก่บ้านเฮา ทั้งไทยทั้งลาวนี่แหละ ภาษา อันนี้ใส่ทั้งตะไคร้ ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็ข่าให้มันหอม พริกตำเองมันจะหอม ปรุงแล้วนะคะเนี่ย ใส่ปลาร้าไปนิดเดียวค่ะ เพราะว่าแกงไก่เขาจะไม่ใส่ปลาร้าเยอะ เขาใส่นิดเดียว แม่สอนไว้แกงไก่อย่าใส่ปลาร้าเยอะ ถ้าแกงอย่างอื่นนะใส่ได้ แต่แกงไก่นี่อย่าใส่ปลาร้าเยอะ อันนี้ก็จะเคี่ยวให้คั่วให้มันสุกซะก่อน แล้วถึงจะใส่ผักลงไป ไก่เกือบสองโล ฟักเบ้อเร่อเลยกะละมัง ก็ยังเหลืออีกนะคะนี่ ฟักมันลูกใหญ่ ไก่เคี่ยวได้แล้วก็จะใส่ฟักลงไปเลย แกงนี่เลี้ยงคนทั้งบ้านนะคะเนี่ย หม้อใหญ่เลย ไก่ไทย ไก่ก็มันมัน หอมหอมเลยค่ะ ผักชีลาวแล้วก็ ใบแมงลัก ภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่าผักชีลาวกับใบแมงลัก ภาษาอีสานกับผักอีตูค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ถึงจะอร่อย นี่เขาเรียกว่าแกงอ่อม สูตรอีสานแท้ดั้งเดิม ค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ไก่ไทยค่ะ เนี่ย ไก่ไทย คั่วแล้วเคี่ยวให้มันเปื่อยซะก่อน แล้วค่อยใส่ฟักลงไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ